Welcome to Chongqing. Yes.
มีความรู้สึกตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูกแล้วครับตอนนี้
งั้นให้สัมภาษณ์น้องหรือว่าสัมภาษณ์เรา
อ๋อก็ได้ค่ะหรือว่าส่งคนก็ได้ค่ะ
โอเค แต่เราไม่ใช่คนแขกเนาะ
อ่ะโอเคค่ะ
From Thailand, participating in the Forty Skill. This is my first time.
ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่ได้ให้เกียรติมาเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคะ แล้วก็ยินดีด้วยยินดีต้อนรับทุกท่านมาเข้า บ่ายโมง 20 นาฬิกาค่ะ รวมตัวในห้องค่ะ แล้วไปยัง
那个
哦，那我们来一个群嘛。
那还不如让他进那个群。
哎，就把那干脆拉进
พี่คะใช้ WeChat ได้ไหม是学生。
他是学生是吗？他的专业就是
Engine
แต่ตอนเนี้ยเราเพิ่งมีการแยกออกมาใหม่ อ่าฮะแยกออกมาใหม่เนี่ยเพิ่งแยกปีนี้ BYD ทำการเซ็นลงนามร่วมมือครับ
อ๋อ
อ๋อ
就是564
就是一共这5年。
ร่วมกันใช่ไหมคะใน 5ปี
รวมทั้งหมด รวมชั้นรวม5ชั้น ในส่วนของ สาขา สวัสดีครับผมอาจารย์จินดาครับจากวิทยาลัยอีเทคครับแผนกยานยนต์ไฟฟ้าครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุภชัยแก้วล้วน
ก็นะครับในวันนี้ที่ได้มาถึงนะครับที่ประเทศจีนนะครับก็เริ่มแรกเลยเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากนะครับเราเจอกับเพื่อนใหม่นะครับชาวจีนด้วยแล้วก็เจอกับในส่วนของเมืองเขาเนี่ยที่มีความ ต้องบอกว่ากว้างมากๆนะครับแล้วก็มีภูเขาที่สวยมากๆด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมาถึงวันนี้ต้องบอกว่า รู้สึกดีมากนะครับผม ครับ
ผมรู้สึกที่ได้เปิดประสบการณ์ตัวเองนะครับ ที่ ไม่คิดว่าจะได้มาที่ประเทศจีนครับ และได้มาเจออะไรที่ใหม่ ๆ ด้วยครับ และเมืองสวยมากครับ
ในการแข่งขันครั้งนี้ครับก็ได้มีการฝึกซ้อมมาพอสมควรนะครับในส่วนของ ไม่ว่าจะเป็นทางเรื่องของ mechanic นะครับเรื่องของไฟฟ้านะครับ เราก็มีความพร้อมระดับหนึ่งนะครับแต่เราต้องมาดูอีกทีว่าในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเป็นไปตามโจทย์ที่เราได้ซ้อมมาไหม นะครับ
ผมก็เตรียมร่างกายมาพร้อมอย่างดีเลยครับ ฟิตมาอย่างดีนะครับ ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่อาจารย์ได้มอบความรู้ให้มาแข่งขันในรอบนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชลทิศแก้วแดงนะครับ มาจากสังกัด สมาคมทิฟฟ่าและศรีปทุมนะครับ เป็นผู้เข้าร่วมการแข่งขันของสาขาโลจิสติกส์และการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศครับ ความรู้สึกที่ได้มาเมืองจีนในวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นกับ ประสบการณ์ใหม่ๆกับบ้านเมืองของเขาแล้วก็ วัฒนธรรมของเขาในหลายๆอย่างครับ คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกิน การพูดหรือการวางตัวต่างๆครับ ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับที่ได้มาร่วมการแข่งขันนี้ รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยครับ ก็ยังไงก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ ขอบคุณครับ